กินดังมัน โอ้ ได้น้ำจิ้มแซ่บคัก ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ หายไปหลายมื้อเลยพี่น้อง 10 กว่ามื้อเนาะ หายไปบ่สบายพี่น้อง กะเป็นโรคระบาดอย่างที่ซุมื้อเขาเป็นกันน่ะเนาะพี่น้องเนาะ กะติดกับเขาอยู่ กะดูแลตัวเองดีล่ะพี่น้อง แต่ว่าหากยังพลาดอยู่นะครับ กะขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องที่ถามไถ่เข้ามานะครับ ว่าอิแอบแซบหายไปไสนะครับ หรือบ่สบายหรือจะใดกะบ่สบายพี่น้อง กะรักษาตัวมา 10 กว่ามื้อนะครับ อันนี้กะหายดีแล้วพี่น้อง กะได้ออกมาพบปะพี่น้องนะ คิดฮอดเลยพี่น้อง 10 กว่ามื้อนี่คิดฮอดพี่น้องครับ เข้าเบิ่งในยูทูบเบิ่งเนี่ย โอ้ย คิดฮอดพี่น้องหลายครับ มากับอันนี้เลยพี่น้อง มื้อนี้มากับหน้ากากหมูพี่น้อง ได้มากินให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วนะครับ มากับหน้ากากหมูมากินให้มันมีกำลังขึ้นมาก่อนพี่น้องเนาะ มากับบรรยากาศอยู่ท่งนาพี่น้อง บรรยากาศอยู่ท่งนา อากาศดีมื้อนี้ ลมก็บ่ค่อยแฮงปานใด ก็เย็นอยู่ เป็นหน้ากากหมูต้มเปื่อยนะพี่น้องเนาะ แต่มากินกันนี่ครับเนี่ย กินกับแจ่วพริกสดนะครับ แจ่วพริกสดปรุงส้มๆนะครับพี่น้องเนี่ย เบิ่งข้นๆเลย แซ่บครับ กินตัวนี้ กินกับหูหมูต้มเนี่ย พวกหูหมู พวกหน้ากากหมูพวกนี้นะครับ มันสิแก้เลี่ยนนะพี่น้อง มาผักมาแก้เลี่ยนนำก็สิเป็นต้นหอมนะครับ ผักชีครับ นี่ก็เป็นผักแพวนะครับ ต้นหอม ผักชี ผักแพว แล้วก็มีผักชีลาวนะพี่น้อง มีถั่วฝักยาวมานำนะพี่น้องนะ มาหย่ำแก้เลี่ยนครับ บ่มีข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ มาอยากกินหน้ากากหมูจุกินแซ่บๆ เล่นซื่อๆพี่น้อง ครับ ก็แต่ก่อนอื่นก็คือเก่านะพี่น้องเนาะ ก็หายป่วยมาก็อยากไล่คาวออกเนี่ย แก้ไล่โรคมันออกนะพี่น้องเนาะ ก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องเนาะ แก้คาวเนี่ย เอาแอลกอฮอล์ไล่มันจักหน่อยนะพี่น้อง ครับ ก็คือเก่านะพี่น้อง ก็รบกวนพี่น้องก็กดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ กับอิแอบแซบหน่อยนะครับ บ่ว่าจะเป็นทางเพจเฟซบุ๊กหรือว่ายูทูบนะฮะ ก็กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับพี่น้อง ขออนุญาตแก้คาวหน่อยนะครับ โอ้ยยังเหมือนเดิม ครับมาลุยเลย โอ้มาเปื่อยๆเลย อันดับแรกครับเอาหูมันก่อนเลยเด้อพี่น้องล้างดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่โอ้ ตัวมาแบบเปื่อยๆเลยพี่น้อง นี่เอา หูมันนะครับ โอ้หลายมือบ่ได้กินเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่า เปื่อยๆ ยำกรุบๆ กินแผ่นใหญ่ๆแซ่บพี่น้อง เป็นหน้ากากมันนะพี่น้องหน้ากากมันก็จะมีหูมีจมูกมีโอ้มีหลากหลายพี่น้อง ผมมาไปเปื่อยมากินจังซี่แซ่บ แซ่บคือเก่า กัดอยู่ทง แดดเริ่มบดเลยพี่น้อง อันนี้ข้างหลังเป็นสระนะเป็นบ่อน้ำ เป็นบ่อปลานะพี่น้อง หายไปหลายมื้อคิดฮอดพี่น้องเลย คิดฮอดกันบ่น้อพี่น้องเอ้ย ทักทายเม่นเข้ามาคุยกันเนี่ยนะครับ กินดังมัน โอ้ได้น้ำจิ้มแซ่บคัก เห็นผักแพวมันงามพี่น้อง หอมหอมไหม มีกระดูกอ่อนหม่องนี้นำ โอ้ สมกับคิดอยากอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เปื่อยแฮง กำลังเปื่อยพอดี ต้มส่ำนี้กำลังแซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย เอาหม่องเนื้อมันนะพี่น้อง อย่าว่าหน้ากากบ่มีเนื้อเด้อนี่พี่ เสือเอาแต่เนื้อมากินก็ได้ตั๊ว พี่น้องเบิ่ง โอ้ เบิ่ง โอ้ มันจะมีกระดูกอ่อนนำ หอม แซ่บ เมื่อกี้ก็มีลมอยู่ ลมนิ่งเลยพี่น้อง เอาแต่เนื้อมันเนาะพี่น้องเนาะ เสือนบักเนื้อมากิน แซ่บคือเก่า เป็นไข้กินหยังก็บ่แซ่บพี่น้อง ก็หายมาแล้ว แซ่บ จั่งได้ของที่อยากกินอยู่ นี่ เอาแต่เนื้อมันพี่น้อง เนื้อมันกินก่อนเนาะ เอาหม่องนี้มันจะต่อกัน หม่องโคนหูมัน ก็จะมีหม่องกระดูกอ่อนเนาะพี่น้อง ครับ โอ้ สมก็อยากกินอยู่พี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บครับ หน้ากากหมูนะพี่น้อง อันนี้จะกินให้หมดนี่กินไปเรื่อย มันก็กินได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าก็กินให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะ แซ่บพี่น้อง พาพี่น้องมาแซ่บครับหน้ากากหมูนะพี่น้องนะ กินไปเป็นเคิ่งอยู่ดอก แซ่บเลย กินกับน้ำจิ้ม เป็นแจ่วพริกสดนะครับ ปรุงส้มๆนะพี่น้อง โอ้ย แซ่บ เข้ากันเลย มีผักมาแก้เลี่ยนอยู่ ครับ กะห่างหายไปหลายมื้อนะพี่น้องเนาะ จากอาการป่วยไข้นะครับ กะให้พี่น้องดูแลสุขภาพนะครับ ขนาดผมดูแลตัวเอง ผมถือว่าผมดูแลตัวเองดีอยู่ แต่ว่าก็ยังพลาดอยู่นะพี่น้องเนาะ โรคนี้มันระบาดนะครับ กะตอนนี้ก็หายดีมาแล้วนะพี่น้องเนาะ รักษาตัวอยู่ 10 กว่ามื้ออยู่ ก็หายดีมาละครับ กะขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกความห่วงใยที่ถามไถ่กันเข้ามานะครับ ว่าหายไปไสนะครับ กลับมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กะฝากพี่น้องนะครับ กลับมารับชมคือเก่า ให้กำลังใจกันคือเก่านะครับ กะถ้าพี่น้องเข้ามารับชมแล้วบ่ทันได้กดติดตาม บ่ทันได้กดถูกใจ หรือบ่ทันได้กดแชร์ให้กับอิแอบแซบนะกะกดให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ กะคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ